Rising up to the sky. I own the night.
สวัสดีชาว World of Tank ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมเอารถ tier สิบมารีวิวให้ชมกันนะครับ นั่นคือ หนึ่งหนึ่งสาม ของจีน Heavy Tank ของจีนนั่นเองนะครับ คันนี้ก็เป็นของคุณคุณเบ้งนะครับ คุณเบ้งชื่อในเกมว่าเบ้ง underscore destroyer นะครับ you can ad underscore th นะครับ ก็เป็นรถที่ผมเคยบอกว่าผมชื่นชอบนะ เพราะว่ามันเป็น Heavy Tank ที่ ปืนดี ปืนดีนะ ปืนดี แล้วก็โหลดเร็วด้วยนะฮะ แล้วก็คล่องตัวสูงด้วยนะครับ ก็คุณเบ้งก็เลยจัดมาให้ผมรีวิวซะเลยนะฮะ มาดูกันที่สเปคกันก่อนนะฮะ เริ่มจาก เอช พี นะครับ คันนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับ เอช พี สองพันสามร้อย เกราะตัวถังด้านหน้าและด้านข้างนี่เท่ากันนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ด้านหลัง เจ็ดสิบ นะครับ เกราะป้อมปืนฮะ ด้านหน้า สองร้อยเก้าสิบ ครับ ด้านข้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ด้านหลัง แปดสิบ นะครับ คันนี้มีแรงม้าอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ความเร็วที่มันทำได้สูงสุดนี่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าถอยหลัง สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มีน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ด ตันนะครับ กำลังจำเพาะอยู่ที่ สิบหกจุดสี่หนึ่ง แรงม้าต่อตัน ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้นะ เป็น Heavy Tank ที่ โอเคอยู่ เรื่องความเร็วก็ดีด้วยนะครับ ความเร็วในการหมุนตัวรถของมันอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าห้า องศาต่อวินาทีนะ ก็ ไม่ถึงกับอึดอัดอะไรมากมายนะ ก็ใช้ได้นะ เท่าที่เล่นมาก็โอเคอยู่ การซ่อนตัวนี่ธรรมดาครับ หกจุดห้า เป็นเรื่องธรรมดาของ Heavy Tank อยู่แล้วนะครับ ระยะการมองของคันนี้โดยพื้นฐานอยู่ที่ สี่ร้อย เมตรนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณนี้ Heavy Tank ของ Heavy Tank tier สิบเนี่ยจะอยู่ระยะการมองอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าทั่วๆไปนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ปืน เดี๋ยวนะครับ ผมให้ดูนิดนึงว่าพอซื้อคันนี้มาแล้วเนี่ยไม่มีอะไรให้วิจัยแล้วนะครับ ก็คือเป็นรถถังชั้นยอดไปเลยนะครับ ปืนที่ให้มาเนี่ยเป็นปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ มีการเจาะเกราะอยู่ที่ สองร้อย มีการเจาะเกราะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ถ้าเป็นลูกทองนี่ สามร้อยสี่สิบ นะครับ damage เฉลี่ยต่อนัดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นะฮะ การเบี่ยงเบนกระสุนที่ระยะ หนึ่งร้อย เมตร อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะ ใช้ได้ ไม่ถึงกับ คือถ้าเป็นปืน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เนี่ย ไปเทียบกับโซเวียตเนี่ย ของ ของจีนเนี่ยจะดูดีกว่านะ จะดูดีกว่า ระยะ เวลาเล็งเนี่ย ใช้เวลาเล็งอยู่ที่ สองจุดแปด วินาที ก็ ก็ ก็ต้อง ต้องปรับมันนิดหนึ่งนะครับ กระสุนนะกระสุนมาตรฐานจะเป็นลูกกระสุน เอ พี นะครับ ส่วนลูกทองนี่จะเป็นลูกฮีทนะครับลูก เอ พี ลูกละ หนึ่งพันหกสิบห้า ลูกทองลูกละ สี่พันแปดร้อย นะครับ คุณเบ้งนี่เอาไป เอาลูกปกติไป ยี่สิบ นัดนะครับนอกนั้นก็อย่างละเจ็ดนัดก็โอเคอยู่นะ อันนี้เขาใช้ทองซื้อเลยเหรอ เครื่องมือชุดใหญ่ทั้งหมดนะครับเป็นเครื่องดับเพลิงเป็น เครื่องมือซ่อมขนาดใหญ่แล้วก็ชุดพยาบาลขนาดใหญ่นะ ผมเปลี่ยนให้นะ <laughs> เดี๋ยวจะเปลืองทองทองทองเขาก็มีอยู่นะเออ แล้วก็อุปกรณ์ที่ติดไว้นะก็จะมีโหลดเร็วเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะโหลดเร็วแล้วก็ตัวปรับเสถียรนะครับแล้วก็เล็งเร็วเพราะว่าคันนี้เนี่ย มันมีเป้าค่อนข้างใหญ่นะเป้าค่อนข้างใหญ่ ก็ใช้สองตัวนี้นะครับทั้งตัวปรับเสถียรทำให้เป้ามันเล็กลงเวลาเคลื่อนที่นะแล้วก็ เล็งเร็วก็ทำให้เล็งเร็วขึ้นนะครับส่วนโหลดเร็วนี่ก็ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะ เออ พลรถนะมีสี่คนนะครับมีผู้การนะมีพลปืนพลขับแล้วก็พลบรรจุนะครับซึ่งตอนนี้มีแค่ สองแถวแถวที่สองนี่กำลังอัพอยู่ด้วยนะครับผู้การมีแค่ซิกเซนนะครับแล้วก็กำลังอัพซ่อมอยู่ ส่วนคนที่เหลืออีกสามเนี่ยอัพซ่อมไปเต็มหมดแล้วแล้วก็กำลังอัพแถวที่สองอยู่พลปืนนี่กำลังอัพยิงเร็วอยู่นะครับ พลขับนี่กำลังอัพการบังคับอย่างนุ่มนวลอยู่แล้วก็พลบรรจุนี่กำลังอัพการเก็บอย่างปลอดภัยอยู่นะครับก็ ผมว่ามีซ่อมนี่มันก็ช่วยได้เยอะแล้วนะมีมีซ่อมกันทุกคนนี่ก็ช่วยได้เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาโหลดอยู่ที่ แปดจุดหกสาม วินาทีนะครับ มุมกดอยู่ที่ลบห้านะมุมกดของจีนนี่ไม่ค่อยดีนะครับลบห้า ลบห้าแค่นั้นก็แทบจะแทบจะไม่มีมุมกดอ่ะเออมุมเงยสิบแปดนะ เวลาเล็งตอนนี้ลดลงมาอยู่ที่ สองจุดสี่สี่ นะก็ใช้ได้เลยนะครับการเบี่ยงเบนกระสุน ลดลงไปเหลือ ศูนย์จุดสามห้า นะแม่นขึ้นนะแม่นขึ้นแม่นขึ้นดีมากเลยนะครับ ก็ความเสียหายที่ทำได้ต่อหนึ่งนาทีนี่ สามพัน กับ ห้าสิบเก้า เลยนะเพราะว่ามันโหลดค่อนข้างเร็วนะ damage เฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นะแต่ว่ามันโหลดแค่ แปดจุดหก วิเท่านั้นนะครับก็เจ๋งดีปืนมันเจ๋งดีนะครับแต่ว่าต้องเล่นทางที่มันเรียบๆหน่อยนะครับมุมกดไม่ค่อยดีนะครับ ก็ไปดู ในส่วนของเกราะมันนิดหนึ่งว่า อ่ามันหนา ที่ที่ตัวถังเนี่ยหนาหนึ่งร้อยยี่สิบนะแต่ว่ามันทำมุมลาดเอียงขนาดนี้เลยนะเห็นไหมฮะ ดูซิว่ามันจะหนาแค่ไหนนะครับ ไปดูกันครับ ในส่วนของเกราะคันนี้นะครับเริ่มจากเพจล่างนะที่ตัวรถกันก่อนนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อยู่เฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะประมาณนั้นนะครับหน้าตรงนะหน้าตรงด้านบนกันบ้างนะครับ สองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ขึ้นไปถึง สองร้อย ห้าสิบเก้า สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็สองร้อยกลางๆนะ ก็ถือว่าค่อนข้างหนา ค่อนข้างหนาอยู่นะครับ หน้าตรงนี่ถ้าใครเจาะสักสองร้อยหกสิบนี่ก็เจาะได้นะ แต่ว่าถ้าเอียงรถก็อีกเรื่องหนึ่ง เอียงรถช่วยเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะ โอ้ยแดงเถือกเลยนะ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยนะครับ เพจล่างก็สองร้อยนะ อืม ก็เจ๋งดีนะ เจ๋งดี ในเรื่องของของความหนานี่ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย คันนี้มี Space Armor มาด้วยนะครับ ทั้งสองข้างนี่นะฮะ เห็นสีฟ้าๆเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย มี Space Armor เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ มิลนะครับ ทั้งสองข้าง ก็ช่วยช่วยปิดด้านข้างรถให้นะครับ ทำ side scrape อะไรเงี้ยได้อยู่นะครับ มาดูที่ป้อมนะฮะ ด้านหน้ากันก่อน ป้อมด้านหน้านะครับ เริ่มจากตรงนี้ครับ สามร้อยนะ ออกไปปุ๊บ สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ ป้อมค่อนข้างหนานะครับ ที่ Space Armor ตรงนี้นะฮะ แผ่นรองปืนนี้ สี่ร้อย กว่านะครับ คือป้อมเนี่ยหนาเลยนะครับ มีจุดให้ยิงก็ตรงนี้นะครับ นิดหนึ่ง เป็นตุ่มบนหัวเนี่ยฮะ ร้อยกว่าร้อยเก้าสิบกว่า สองร้อยกว่า แต่ก็ยังถือว่าต้องต้องเจาะดีๆหน่อยอะแต่ก็ยิงยากอยู่นะ ผมว่ามันก็ยิงยากอยู่นะ ข้างนี้ก็มีอยู่นิดเดียวนะครับ ถ้าจะเลือกยิงยิงข้างนี้ แต่ว่ามันก็ยังหนาอยู่นะ ผมว่าให้เลือกยิงจริงก็เพจล่างดีกว่านะ เพจล่าง ถ้าเจาะดีๆก็หน้าตรงๆก็เจาะเข้าตัวรถก็ได้นะ แต่ถ้าคนเล่นเป็นเขาก็จะเอียงรถให้เรายิงอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเอียงรถมากๆก็ยิงเข้าซอกล้อเนี่ยง่ายสุดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าทะลุแท็กเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไปโดนตัวรถด้านข้างนะครับ ด้านข้างกันบ้างนะร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบสอง ร้อยหกสิบสาม ตรง Space Armor เหลือร้อยสิบนะ เออ อ่ะ ลืมลืมดูป้อม ป้อมก็ด้านหน้าจะหนาหน่อยนะ สี่ร้อยกว่า ลดลงมาเหลือสามร้อย สองร้อยนะครับ ท้ายๆก็สองร้อยกว่าๆก็ยังหนาอยู่นะ ยังหนาอยู่ ด้านหลังก็เขียวครับ ยิงง่ายแน่นอนฮะ ในเรื่องของความหนาคันนี้ใช้ได้เลยนะ ผมว่ามันใช้ได้เลย เพราะว่ามันมีความคล่องตัวมาช่วยด้วยนะครับ วิ่งตั้งห้าสิบ แล้วก็การเลี้ยวการเลี้ยวอะไรเงี้ยมัน มันก็เจ๋งดีอ่ะ เออ เป็นรถที่ผมชอบอย่างที่ผมบอกอ่ะ มัน มันเจ๋งตรงนี้นะครับ มันคล่องด้วยแล้วก็หนาด้วย แล้วก็โหลดเร็วด้วยนะ ยิง damage ก็สี่ร้อยกว่าเลยนะ แต่ว่ามันเสียในเรื่องของมุมกดปืนนะครับ มัน มันกดได้แค่ลบห้าเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นก็ถ้าเลือกได้ก็เล่นในทางเรียบเนี่ยจะดีกว่านะครับ ก็ไปชมผมเล่นนะ สองเกมครับ เชิญชมครับ ในเกมแรกครับก็มาอยู่ใน map ทุ่งหญ้านะ เป็น map ที่ มีทางเรียบให้เล่นอยู่นะ มีทางเรียบให้เล่นอยู่ แล้วก็ เกมนี้เป็น top ห้องด้วยนะครับ เป็น top ห้องนี้ไม่ได้แปลกอะไรนะ เพราะว่ามันเป็น tier สิบอยู่แล้ว แล้วก็ ชื่อของรถเนี่ยมันเป็นเลขนะ เขาก็จะเรียงตามลำดับลำดับอักษรนะ ซึ่งจะเรียงจากเลขมาก่อนนะครับ เลขหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไป เอ บี ซี นะ มันก็จะเป็น top ห้องบ่อยนะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า <laughs> top ห้องมันจะดีเดอะไรนะ เกมนี้ผมเกิดทางฝั่งฝั่งใต้นะ ฝั่งใต้ของ minimap ก็ ออกมาเล่นลายลายศูนย์นะ ลายศูนย์ลายเก้านะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเรียบหน่อยนะครับ ตอนนี้เท่าที่เห็นนี่ก็โหลดอยู่ แปดจุดหกสาม วินาทีนะครับ โหลดค่อนข้างค่อนข้างดีนะ มีจอนกันด้วยนะ ข้างละคันนะครับ นี่ผมก็มาตรงเนี้ยครับ มีเนินบังตัวรถให้ด้วยนะ ซึ่งถ้าเขาจะยิงเข้ามาเนี่ย เขาก็จะยิงเข้าด้านหน้ารถนะ มีโอกาสที่จะกระเด้งสูงนะ มีคนเห็นผมนะ ผมไม่เห็นเขานะ Object สองห้าสอง ยู เดินนะ เขากล้าเดินเนาะ ผมยังไม่กล้าไปเลย เขาเดินผมก็เดิน <laughs> โดนจอนลงเนี่ย รีบซ่อมแล้วไปแล้ว โดนจอนลงมาหน่อยหนึ่ง ร้อยเก้าสิบเก้า เดินบู๊ต่อครับ ยิ่งกินพื้นที่เข้าไปเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะ ด้านหน้าเห็นหนึ่งแปดสามแล้ว หนึ่งแปดสาม หนึ่งนัดก่อนเลยครับ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดนะฮะ โหลดแป๊บเดียวนะ เห็นไหม นัดที่สองก็เข้าไปสองร้อยเจาะสองร้อยสี่สิบกว่าๆนี้ก็ใช้ได้นะ ไม่ถึงกับเด่นมากนะ แต่ว่า โอเคอยู่นะ โอเคอยู่ Panzerkampf นะ Panzerkampf เจ็ดนะ ค่อนข้างหนาแล้วต้องเลือกจุดยิงดีๆหน่อย โอ้โห มี ที เก้าห้า ก็มา หนาๆทั้งนั้นนะ ที เก้าห้า นี่ผมยิงหัวกันเลยครับ แม่นดีนะ แม่นดี แต่ตอนนี้ผมโดนหนักเลยเนี่ย โดนทั้ง ที เก้าห้า ทั้ง Panzerkampf ทั้ง ที สามสอง ยิงเข้ามาคนละนัดคนละนัดนี่ผมเกือบตายเนี่ย ที เก้าห้า ยิงผม เจ็ดร้อยกว่าเกือบแปดร้อยเลยเนี่ย จะตายแล้วนะแป๊บเดียวเอง ที เก้าห้า ครับ ยิงแท็กไว้ก่อนนะ <laughs> เอาให้อยู่ก่อนนะ เอาให้อยู่ก่อน ต้องเก็บตัวทางขวามือสุดก่อน เอา ที เก้าห้า ก่อนเนี่ยฮะ คอย snap ไปครับ ให้ให้เขานิ่งๆเลย และให้เพื่อนในทีมมาช่วยยิงนะครับ ด้านหลังหรือว่าจอนก็ช่วยลงได้ อ้าวผมยิงได้นะ ผมยิงหัวได้ยิงเข้าไปครับ สี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยหกสิบสี่ นะ เขานิ่งเลย โอเคมากอะเอ้า ตัวนี้เดิน ยิงแท็กไว้ก่อนนะ สกัดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเขาบุกเข้ามานี่ผมแย่มากเลยนะ ผมจะตายแล้วด้วย แพนเซอร์ครับโอ้โห ผมใช้ลูก เอช อี ทำไมนะ โหลดไว้แล้วนะ เอาเนี่ยฮะ ที เก้าห้า ครับ เอาให้ตายก่อน แท็กไว้ก่อนเลยฮะ อาศัยโหลดเร็วนะ ยิงทีๆไป แล้วก็ยิงหัวไปเรื่อยๆ สี่ร้อยแปดสิบหก ครับ แหม เกือบเกือบห้าร้อย หนักๆเลยนะ อีกสักทีหนึ่งเนี่ย น่าจะเดี้ยงนะ แม่นด้วยนะ เจ๋งดีนะ เรียบร้อยไปฮะ ที เก้าห้า ที สามสอง ครับ ใกล้ตายแล้วด้วยนะครับ โอ้ย โดนอีกแล้ว โดนอะไรเอ่ย อ๋อ Object Object สี่หนึ่งหก นะ ใช้ลูกทองยิงเข้ามาเลย โอ้โห ผมนี่คนเดียวเลยตรงนี้ Heavy Tank คันเดียวใกล้ตายแล้วด้วย ตอนนี้เหลือ เอช พี อยู่แค่ ยี่สิบสอง นะ ค่อยๆครับ ค่อยๆ เอ้า มีเด้งครับ สี่หนึ่งหก ครับ จัดไปฮะ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ฮะ ต้องซ้ำ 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 ทันไหมเอ่ย ไม่ทันนะ ออกไปเดี๋ยวโดน ออกไปโดนเก็บแน่นะ อ่ะ เพื่อนมาช่วยแล้ว เออ มาช่วยสปอตให้หน่อย แพนเซอร์ค้ำยังอยู่ครับ รอเขายิงก่อนนะ ผมใกล้ตายแล้วอะ ไม่ไหว เอาซากที่เก้าห้าเนี่ยบังนะ เอาโอเค เขายิงมาแล้วนะ เด้งด้วย โอ้โห ต้องเก็บ ต้องเก็บตัวไหนสักตัวหนึ่งนี่ หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสาม เพื่อนเก็บไปแล้วนะ แพนเซอร์ค้ำครับ หัวได้ไหม เรียบร้อยครับ ยิงเข้าป้อมไปนะ โอเคครับ โอ้โห เกือบตาย <laughs> ถ้าเพื่อนไม่มาช่วยนี่ แย่แน่นะ ด้านบนครับ เห็นอาร์ตี้แล้วนะ เอ็ม ห้าสาม ทับ เอ็ม ห้าห้า ล็อกเป้ารอไว้ก่อนเลย แล้วก็ปลดเป้านะ ผมล็อกเป้านี่ไม่ใช่อะไรนะ เอ่อ เป็นการบังคับให้ลำกล้องปืนเนี่ยมันอยู่กับเป้านะฮะ เวลาจะยิงจริงๆก็ปลดเป้าออก ปลดล็อกเป้าออกนะครับ แล้วก็เล็ง สี่หนึ่งหก ครับ ไกลๆเลยฮะ โอ้โห แบนๆ เอาเพื่อนเก็บไปแล้ว ระยะไกลก็ได้อยู่นะ คันนี้นะครับ สกอร์เปียน จี ครับ เห็นหัวอยู่นิดเดียวเอง อืม ไม่โดนนะ โผล่หัวมานิดเดียวนะ ตอนนี้ผมสไนแล้ว เดินออกไปนี่เขาเห็นแน่นอนนะครับ เดินออกไปเขาเห็นแล้วก็โดน โดน โดนคิวแน่นอน ตอนนี้ให้ เอ็ม ที ไป spot ให้นะ เพราะตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งนะ เดินออกไปนี่ เขาเขาเห็นแน่นะ เพราะว่าผมเป็น heavy tank ที่แบบ เห็น Scorpion แล้วนะ ไม่โดนอีกแล้ว เขาโผล่หัวมาเล่นนิดเดียวเอง เนี่ย ตรงนี้นิดเดียวนะครับ ปืนระยะไกลนี่ อย่าไปหวังอะไรกับมันมากนะ ถ้าระยะกลางนี่โอเคอยู่นะครับ โผล่มาได้ขอบขอบนิดเดียวเอง ยิงโดนนี่ถือว่าฟุกเลยนะ ทีสิบครับตรงนี้ครับ โดนป้อมนะ แต่ว่าไม่เข้านะ มีอะไรบังอยู่หรือเปล่า ขยับเข้าไปหน่อยครับ เหมือนมีอะไรบังอยู่นะ เอาเห็นตัวแล้ว เข้าท้ายป้อมไปนะ แอบอยู่ตรงนี้แหละ เขาก็คงจะมองผมไม่เห็นนะ แม่ <laughs> ขยับหนีเฉย ก็โอเคฮะ ชนะแน่นอนนะตอนนี้ ไม่ไล่ล่าแล้ว <laughs> ไล่ก็ไม่ไม่ทันเพื่อนแล้วล่ะ เพราะว่าไปลุมกันขนาดนั้นนะ เรียบร้อยแล้วครับ ไปดูคะแนนดีกว่านะ เกมแรกนี่ก็เกือบตายตั้งแต่ต้นเกมเลยนะฮะ <laughs> โดนยิงเป็นว่าเล่นเลย เขาก็ยังยังเจาะเข้าได้อยู่นะ มันมีความหนาให้เห็นแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนามากมายนะ บางคันนี้ก็เจาะสามร้อยกว่าอะไรอย่างนี้ก็มีนะ อย่าง ที เก้าสิบห้า ก็เจาะดีนะ เป็น ที ดี เขาเจาะดีอยู่แล้วนะครับ ก็เกือบตายตั้งแต่ต้นเกมก็เอาชีวิตรอดมาได้นะ <laughs> มาดูคะแนนกันดีกว่านะ ได้ความเชี่ยวชาญระดับหนึ่งมานะครับ ได้ Spotter มานะครับ ได้ Hand of God Duelist Fire for Effect แล้วก็ Spartan ด้วยนะครับ Spartan นี่ก็เหลือเลือดน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดนยิงอย่างน้อยหนึ่งครั้ง แล้วก็ไม่เข้าเนี่ยจะได้เหรียญนี้นะครับ ได้เงินมา ห้าหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ค่าประสบการณ์ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า นะ ทำ damage ไป สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก kill ไป สอง คันนะครับ แล้วก็ได้ค่าประสบการณ์เพียวๆก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม นะครับ ก็ดีเลยนะครับ ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดนะ เข้าเป้า สิบเจ็ด เจาะเกราะ สิบเอ็ด นะครับ damage รวม สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก บล็อกไป แปดร้อยแปดสิบ เท่านั้นนะครับ ไม่ได้บล็อกเยอะนะ แต่ว่า assist ไป สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เลยนะครับ เพราะว่าผมเป็น heavy tank ที่เล่นแนวหน้าคนเดียวเลยนะ นอกนั้นก็จะเป็นฝ่ายสนับสนุนซะมากกว่านะ ได้เงินมา ห้าหมื่น นี้ก็หักค่าค่าซ่อมไป สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ค่ากระสุน สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ติดลบนะ ติดลบไป สี่พันหนึ่งร้อยสี่ tier สิบครับก็ ติดลบแค่นี้ก็ยังยังยังโอเคอยู่ ยังโอเคอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวไปชมเกมที่สองครับ เชิญชมครับ ในเกมที่สองครับก็มาอยู่ใน map ลุนเบิร์กนะ แต่ว่าเป็นอ่า map ลุนเบิร์กที่เป็นฤดูหนาวนะ ก็เจ๋งเลยนะ เพราะว่าเป็นทางเรียบนะ เราต้องการแบบนี้แหละ ผมว่ารถคันนี้เหมาะกับ map ประมาณนี้ในเมืองเรียบๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีซากเมืองอะไรบังอะไรเงี้ย มันสามารถ อ่าทำ sidescape ได้นะ หาที่หลบแล้วก็ ระยะยิงก็ไม่ไกลมากเนี่ยอย่างเงี้ย เจ๋งเลยเจ๋งเลยนะครับ เปิดเกมก็เข้าเมืองแน่นอนนะผม มีจอนกันข้างละหนึ่งคันนะ แต่ว่า เข้ามาในเมืองก็จอนก็ยิงยากหน่อยในแบบนี้จอนยิงยากหน่อยนะ ผม เดินเล่นลายหนึ่งเหมือนเดิมนะ มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงกลางแมปนี้เห็นอยู่นะ เห็น เห็นแบทแชทเห็น ที สี่สี่ นะ ใช้สเคปออกครับ นี่นะ เห็นหัวแบทแชทนะ แม่นดีนะ นัดนี้ถือว่าแม่นดี เพราะว่า ไม่ได้ทัน รอให้เป้ามันหุบมากมายนะ เห็นตัวปุ๊บก็เริ่ม ก็ยิงเลยนะ ก็ก็โดนกันนะ เห็นไกลๆครับรอเลี้ยน สี่สิบ ทีนะ ไม่แน่ใจโดนหรือเปล่า เพราะเป้าก็ยังใหญ่อยู่ด้วยนะ แบทแชทหายไปแล้ว นี่เจอแล้วนะแบทแชท นัดที่สองไม่โดนนะ โดนไหม ไม่โดนนะ แต่ได้ชี้เป้ามา ไอ เอส เจ็ด เห็น ไทยหกหนึ่งโอ้โห เสียดาย โดนแต่ไม่เข้านะ ตรงนี้เห็นครับ สิบสามเก้าศูนย์ ครับ เต็มๆครับ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ครับ อันนี้ผมเห็น Panther นะ จาก minimap นะครับ ผมก็เดาว่าน่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ ที สี่ สี่ ครับ โอ้โห โดน ไอ เอส เจ็ด ทีเดียวนะ หัวบินไปเลย ไปครับเพื่อนเดินกันแล้วนะฮะ เราก็เติมแล้วครับ เติมไว้อยู่แล้วด้วยนะฮะ ไทยหกหนึ่ง ยังไม่เห็นตัวนะฮะ น่าจะอยู่หลังบ้าน แบทแชทก็เลยครับ เรียบร้อยครับ เห็นหัวอยู่นะรอเลี้ยน เรียบร้อยฮะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะ เก็บรอเลี้ยนก่อน เรียบร้อยครับ ทางนี้ครับ เห็น ที ดี อยู่สองคันนะ สตีฟฟัง หนึ่งศูนย์สาม ทั้งคู่นะครับ เดินต่อครับ ที สามสอง แม่แม่นดีจังนะ แม่นดีจริงๆ ชอบจังเลย เดินยิงเดินยิงไปเรื่อยฮะแม่นดีนะ หนึ่งสองหนึ่งครับ โดนนะ แต่ไม่เข้านะ น่าจะไปโดน น่าจะโดนด้านหน้า หนึ่งสองหนึ่งก่อนเลยครับ อันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ล็อกเป้าแล้วยิงฮะ แล้วผมก็เดินเข้าหาอาร์ตี้เลยฮะ เอาอาร์ตี้ก่อนเลยนะครับ เก็บอาร์ตี้ก่อนฮะ ล็อกเป้ายิงแล้วชนเลยครับ <laughs> หก kill ครับ ได้เหรียญ Top Gun แน่นอนนะ แล้วก็ที่เหลือก็ ไม่มีปัญหาแล้ว เอ เอส เจ็ด ก็ ยิงตูดไป คันนี้เวลาบุกก็จะได้เปรียบด้วยนะ เพราะว่าค่อนข้างเร็วนะครับ เดินได้เร็วนะ เดินได้ค่อนข้างเร็วเลย อ่า โอเคครับ เรียบร้อยครับ ไปดูคะแนนดีกว่านะ เกมที่สองก็ชนะไปนะ ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ ผมว่าคันนี้มันเล่นง่ายดีนะ เพราะว่าปืนก็ใช้ได้นะ ความหนาก็มีให้เห็นแล้วก็คล่องตัวด้วยนะ ยกเว้นเสียว่ามุมกดมันแย่แค่นั้นเอง <laughs> ก็เล่นง่ายดีนะ เล่นง่ายดี เอ่อ ความ เอ่อ ได้ความเชี่ยวชาญระดับสองมานะครับ ได้ดูริสนะครับ ไฟฟอยเฟกนะฮะ แล้วก็ Top Gun เพราะว่า kill ไปหกคันนะครับ เดินไล่ยิงเลย เพราะว่าคันอื่นเขาเดินตามผมไม่ทันนะ Heavy Tank คันอื่นตาม ตามไม่ทันนะครับ ยิงไปทำ damage ไปได้ สี่พันส สองร้อยหกสิบเก้า นะ หก kill นะครับ ค่าประสบการณ์ เก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ก็ น้อยไปนิดนึงนะครับ ได้เงินมา สี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ค่าประสบการณ์ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ยิงเป็นทั้งหมด สิบเจ็ด นัดเข้าเป้า สิบสี่ เจาะเกราะ สิบสอง damage รวม สี่พันสองร้อยหกสิบเก้า นะฮะ assist ไปอีกนิดนึงนะ assist ไป หกร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ได้เงินมา สี่หมื่นสองพัน นี่ก็หักค่าซ่อมไปแค่ หก หกพันสามร้อย เพราะว่าไม่ค่อยได้ไม่ค่อยโดนยิงนะ แล้วก็หักค่ากระสุนไป สองหมื่นห้าพัน นะครับ เหลือเงินมาใช้ หนึ่งหมื่นสามร้อย โดยรวมแล้วเป็นรถที่เจ๋งดีนะ ผมผมชอบนะ เพราะว่า นี่มี skill แค่ สองแถว แถวที่สองก็ยังไม่เต็มด้วยนะครับ ก็ยังเล่นได้ขนาดนี้นะครับ ก็เล่นง่าย เอ่อ ปืนดีโหลดเร็วนะครับ คล่องตัวสูงนะครับ ความเร็วดีนะครับ เกราะหนาใช้ได้นะ ไม่ถึงกับหนามากนะ แต่ว่าหนาแบบใช้ได้เลยนะครับ ยิงยิงก็ยิงยาก อยู่พอสมควรนะ ยิงยากพอสมควร อืม นอกจากตัวที่เขาเจาะดีๆอะไรเงี้ย เขาก็เจาะเพจเรื่องเพจล่างอะไร มันก็มี มันก็มีจุดให้ยิงนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ดีมากดีดีมาก ยกเว้นมุมกดนะ ต้องเล่นที่เรียบๆหน่อยนะครับ ก็เล่นสนุกดีนะ เล่นสนุกดี วันนี้ก็เอามารีวิวให้ชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณคุณเบ้งด้วยนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์เอา ไอ ดี มารีวิวกันนะครับ แล้วก็ คราวหน้าผมจะหาเกมใหม่มาเล่นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มี รายชื่อเกมอยู่ประมาณสอง สองเกมนะ เดี๋ยวจะเอามาลงเพิ่มนะครับ เพราะว่าช่วงช่วงหลังๆเนี่ยเกมใหม่มาเยอะนะครับ เกมใหม่มาเยอะ อย่างผมเนี่ยยังไปติดเกมอยู่เกมนึงเลย เดี๋ยวผมจะเอามา เอามาลงให้ดูนะครับ ช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ บอกตรงว่าไม่ค่อยได้เล่น World of Tank เท่าไหร่นะ เดี๋ยวก็จะเอาเกมใหม่มาลงนะครับ ก็ขอบคุณนะสำหรับการติดตามกันนะ แล้วก็พบกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.